สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องสำคัญมากๆเลยนะคะ เกี่ยวกับความปลอดภัยในงานก่อสร้าง โดยเฉพาะเรื่องของนั่งร้านกับค้ำยันนะคะ ซึ่งเราเห็นกันบ่อยๆเนาะ แต่ก็มีความเสี่ยงแฝงอยู่เยอะเหมือนกัน วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันค่ะว่ากฎกระทรวงปี 2564 เนี่ยเขากำหนดเรื่องนี้ไว้อย่างไรบ้าง
ครับ เรื่องนี้สำคัญจริง ๆ ครับ เพราะอุบัติเหตุที่เกี่ยวกับนั่งร้านค้ำยันเนี่ยมันร้ายแรงมากนะครับ ถ้าเกิดขึ้นมา การมีกฎเกณฑ์ที่ชัดเจนแบบนี้ก็ช่วยป้องกันได้เยอะเลยครับ
งั้นเราเริ่มจากคำง่ายๆก่อนเลยค่ะคำว่านั่งร้านกับค้ำยัน ตามกฎหมายนี่มันหมายถึงอะไรกันแน่คะ
ครับผม นั่งร้านนะครับก็คือโครงสร้างชั่วคราวที่เราทำขึ้นมา สูงๆจากพื้นนะครับ ให้คนงานขึ้นไปทำงานได้ หรือวางวัสดุเครื่องมืออะไรพวกนี้
อ๋อค่ะ
ส่วนค้ำยันเนี่ยก็เป็นโครงสร้างชั่วคราวเหมือนกันครับ แต่ว่าหน้าที่หลักคือไปช่วยค้ำหรือว่ายึด หรือเสริมความแข็งแรงให้โครงสร้างอื่น
เช่น
เช่น ไปค้ำตัวนั่งร้านด้วยกันเอง หรือค้ำแบบหล่อคอนกรีต หรือบางทีก็ค้ำเครื่องจักรหนักๆครับ เน้นว่ามันชั่วคราวนะครับ แต่เรื่องความแข็งแรงนี่สำคัญมากๆ
ฟังดูแล้วความรับผิดชอบหลักๆ นี้น่าจะตกอยู่ที่นายจ้างเยอะเลยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ นายจ้างนี่เป็นหัวใจหลักเลยครับ กฎหมายกำหนดชัดเจน อย่างแรกเลยก็เรื่อง PPE หรืออุปกรณ์ป้องกันส่วนบุคคล
ค่ะ PPE
ครับ ต้องจัดหาให้ลูกจ้าง แล้วก็ต้องดูแลให้เขาใส่ด้วยนะครับ ตลอดเวลาที่ทำงานเลย
ไม่ใช่แค่มีให้แต่ต้องใส่ด้วย
ถูกต้องครับ แล้วก็ยังไม่พอ ต้องจัดทำเป็นพวกข้อบังคับ ขั้นตอนการทำงานที่ปลอดภัย อบรมลูกจ้าง ชี้แจงให้เข้าใจก่อนเริ่มงานจริง
อบรมก่อนเริ่มงาน
ๆ ใช่ครับ และที่สำคัญมากๆ คือ ต้องควบคุมดูแลให้ปฏิบัติตามนั้นจริง ๆ ด้วยครับ ไม่ใช่แค่บอกเฉย
แล้วพวกเอกสารต่างๆล่ะคะ คู่มือขั้นตอนพวกนี้
ๆ อ๋อ พวกนี้ก็ต้องเก็บไว้ครับ เก็บสำเนาไว้ให้พร้อมเลย เผื่อมีเจ้าหน้าที่มาตรวจแต่เดี๋ยวนี้ก็สะดวกขึ้นเยอะครับ เก็บเป็นไฟล์อิเล็กทรอนิกส์ก็ได้
ดีเลยค่ะ งั้นนอกจากเตรียมคนให้พร้อมแล้ว เรื่องพื้นที่ทำงานเองล่ะคะ เห็นมีพูดถึงเขตอันตราย ป้ายเตือนอะไรพวกนี้ด้วย
ครับผม เรื่องพื้นที่ก็สำคัญไม่แพ้กันเลย ต้องกำหนดเขตอันตรายให้ชัดเจนครับ บริเวณที่จะติดตั้ง จะใช้งาน หรือจะรื้อถอนนั่งร้านค้ำยันเนี่ย ต้องทำรั้วกั้น หรือแสดงเขตให้รู้ไปเลย แล้วก็ติดป้ายเขตอันตรายโดยใหญ่ ๆ ชัด
ห้ามคนไม่เกี่ยวเข้าเด็ดขาดเลยนะคะ
ๆ ใช่ครับ ห้ามเด็ดขาดเลย แล้วก็ถ้าทำงานกลางคืน ก็ต้องมีไฟสัญญาณสีส้มเปิดไว้ตลอดเวลาด้วย
อ๋อ ไฟสีส้มนะคะ
ครับ แล้วก็ไม่ใช่แค่ป้ายเขตอันตรายอย่างเดียว อาจจะต้องมีป้ายสัญลักษณ์อื่น ๆ ด้วยตามความเหมาะสม เช่น ป้ายเตือนระวังของตก หรือป้ายบังคับให้สวมหมวกนิรภัยอะไรแบบนี้ครับ
ฟังดูมีรายละเอียดเยอะเหมือนกันนะคะ แล้วก็เหมือนจะเน้นบทบาทของวิศวกรเป็นพิเศษด้วย ตรงนี้เป็นยังไงคะ
ใช่ครับ จุดนี้เป็นการยกระดับมาตรฐานเลย คือการออกแบบ การคำนวณ แล้วก็ควบคุมการใช้งานทั้งนั่งร้านและค้ำยันเนี่ย กฎหมายกำหนดเลยว่าต้องเป็นหน้าที่ของวิศวกรที่มีใบอนุญาตเท่านั้นนะครับ
อ๋อ ต้องเป็นวิศวกรเลย
ครับผม ถ้าเกิดว่านั่งร้านนั้นไม่มีคู่มือจากผู้ผลิตมาให้ วิศวกรก็ต้องเป็นคนจัดทำคู่มือให้ แล้วต้องเป็นภาษาที่ลูกจ้างเข้าใจด้วยนะครับ ไม่ใช่ภาษาเทคนิคล้วน
แล้ววิศวกรต้องดูเรื่องอะไรบ้างคะ ความแข็งแรงอะไรแบบนี้
ๆ ใช่ครับ ต้องดูละเอียดเลย มีกำหนดค่าทางเทคนิคด้วยซ้ำไป เช่น ค่าความปลอดภัย หรือ safety factor ของวัสดุ อย่างเหล็กเนี่ย ค่าความปลอดภัยต้องไม่น้อยกว่า 2 เท่าของน้ำหนักที่จะใช้งานจริง หรือถ้าเป็นวัสดุอื่น หรือไม้เนี่ยต้องไม่น้อยกว่า 4 เท่า
โห ละเอียดมากค่ะ
ครับ แล้วก็มีเรื่องจุดคราก yield point ของเหล็กด้วย ว่าต้องทนแรงดึงได้เท่าไหร่ ก่อนจะเสียรูปถาวร คือทั้งหมดเนี้ยเพื่อให้มั่นใจว่ามันแข็งแรงจริง ๆ ตามหลักวิศวกรรมไม่ใช่การกะกะเอา
แล้ววิศวกรต้องมาตรวจดูหน้างานด้วยไหมคะ พวกจุดต่อจุดยึดต่าง
ต้องตรวจครับ ต้องตรวจสอบความมั่นคง แข็งแรงของข้อต่อ จุดยึด แล้วก็ที่รองรับค้ำยันด้วยครับ
ๆ ค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ แสดงว่าไม่ใช่แค่สร้างให้แข็งแรงตามหลักวิศวกรรม แต่ตอนใช้งานจริงก็มีข้อจำกัดข้อห้ามด้วยใช่ไหมคะ
มีครับ มีข้อห้ามชัดเจนเลย อย่างแรกคือ ห้ามทำงานบนนั่งร้านที่พื้นมันลื่น หรือมันชำรุด หรือดูแล้วว่าอาจจะเป็นอันตรายได้
ค่ะ
แล้วก็ถ้าทำงานนอกอาคาร ตอนที่มีพายุ ลมแรงมากๆ ฝนตกหนัก หรือมีฟ้าคะนองเนี่ย ห้ามทำงานบนนั่งร้านเด็ดขาดเลย
ยกเว้นกรณีจำเป็นจริง ๆ หรือเปล่าคะ เช่นกู้ภัย
ใช่ครับ ยกเว้นเพื่องานด้านความปลอดภัย หรืองานกู้ภัย แต่ก็ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยลูกจ้างเป็นหลักอยู่ดีครับ แล้วก็มีอีกข้อคือ ถ้าทำงานบนนั่งร้านหลาย ๆ ชั้นพร้อมกัน ต้องมีมาตรการป้องกันของตกใส่คนข้างล่างด้วยนะครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ อันนี้สำคัญมาก
ครับ แล้วก็บริเวณใต้ค้ำยันนะครับ โดยเฉพาะตอนที่กำลังรับน้ำหนักเยอะ ๆ อย่างตอนเทคอนกรีตนี่ ห้ามคนที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าไปอยู่ข้างใต้เด็ดขาดเลยครับ
อันตรายมากนะคะ แล้วเรื่องการตรวจสอบล่ะคะ ต้องทำบ่อยแค่ไหนตรวจอะไรบ้าง
การตรวจสอบนี้ก็สำคัญมากครับ ตัวนั่งร้านเนี่ยกฎหมายบอกว่าต้องตรวจสอบทุกครั้งก่อนใช้งานเลยนะครับ
ทุกครั้งเลยเหรอคะ ไม่ใช่แค่ตอนติดตั้งเสร็จ
ทุกครั้งก่อนใช้ครับแล้วก็ต้องทำรายงานผลการตรวจสอบเก็บไว้ด้วย ส่วนค้ำยันก็ต้องตรวจสอบทั้งก่อนใช้งานและระหว่างใช้งาน
อ๋อ ค้ำยันนี้ต้องดูระหว่างใช้ด้วย
ใช่ครับ ถ้าตรวจเจอว่ามีส่วนไหนไม่ปลอดภัยไม่แข็งแรง ต้องหยุดใช้งานและซ่อมแซมทันทีเลยครับ เป็นการป้องกันจริง
ค่ะ สรุปแล้วกฎกระทรวงฉบับนี้คือเน้นเรื่องการจัดการความปลอดภัยที่เป็นระบบมากๆเลยนะคะ ตั้งแต่การออกแบบโดยวิศวกร มีขั้นตอนปฏิบัติชัดเจน ต้องอบรม ต้องตรวจสอบสม่ำเสมอ แล้วก็ระบุความรับผิดชอบของนายจ้างชัดเจน
ถูกต้องเลยครับ มันเป็นการมองเรื่องความปลอดภัยในเชิงรุกมากขึ้น คือป้องกัน ล่วงหน้า ไม่ใช่รอให้เกิดเหตุแล้วค่อยมาแก้ปัญหา มีหลักการทางวิศวกรรมรองรับ มีเอกสารที่ตรวจสอบได้ ทำให้มั่นใจในความปลอดภัยได้มากขึ้นครับ
ค่ะสำหรับคนที่อาจจะทำงานในไซต์ก่อสร้าง หรือแค่อยู่ใกล้ๆ หรือแม้แต่ตัวคนทำงานเอง มีประเด็นอะไรที่เราน่าจะลองคิดตาม หรือเอาไปปรับใช้จากเรื่องที่เราคุยกันวันนี้ได้บ้างไหมคะ
อืม น่าคิดนะครับ ลองมองแบบนี้ดูครับว่า การที่เรารู้ว่าไอ้โครงสร้างชั่วคราวอย่างนั่งร้านหรือค้ำยันที่เราเห็นกันอยู่เนี่ย มันไม่ได้ตั้งขึ้นมาลอยๆนะ แต่มันมีหลักการทางวิศวกรรมอยู่เบื้องหลัง มีการคำนวณค่าความปลอดภัย มีวิศวกรควบคุมดูแลอย่างเข้มงวด การตระหนักถึงตรงนี้เนี่ยมันอาจจะเปลี่ยนมุมมองของเราต่อความเสี่ยง หรือเปลี่ยนทัศนคติที่มีต่อมาตรการความปลอดภัยต่างๆ ที่บางทีเราอาจจะรู้สึกว่ามันยุ่งยากน่ารำคาญหรือเปล่า
อ๋อค่ะ พอรู้ว่ามันมีเหตุผลทางวิศวกรรมรองรับ ก็อาจจะทำให้เราใส่ใจปฏิบัติตามมากขึ้น
ใช่ครับ อาจจะทำให้เราเห็นความสำคัญ แล้วก็ใส่ใจกับรายละเอียดเล็ก ๆ น้อยๆที่เกี่ยวกับความปลอดภัยมากขึ้นในทุกๆ วันของการทำงานครับ